มื้อนี้สิมาเปลี่ยน หลอดไฟฮะให้หอธนาธร ครับผมฮะจะเป็นชุดเก่านี่จะเป็นชุดนีออน นีออนมาแม่น แอล อี ดี นะเนี่ย นีออนคือชุดบัลลาดนะฮะ หลอดของชุดบัลลาดก็ต่างหาก หลอด แอล อี ดี ก็ต่างหากครับผมฮะ ก่อนจะติดตั้งจะเรามาทำความเข้าใจ พื้นๆของชุดบัลลาด นะฮะ ตัวนี้เขาเอิ้นสตาร์เตอร์นะฮะสตาร์ก็คือสตาร์ทนะฮะ ครับสตาร์เตอร์เขาครัวนี้ ตัวนี้จะเป็นบัลลาด เส้นสีขาวๆนี่ฮะ ไม่ว่าสิเป็นสีกำหนดเป็นสีอย่าง ก็ตามสิเป็นสีน้ำตาลก็ตามฮะ เส้นหนึ่งของสายไฟที่มามาจากสวิตช์มาจากเมนที่เราเดินมาผ่านสวิตช์มา ฮะเส้นหนึ่งจะต้องมาเข้าบัลลาด อ่าบัลลาดเนี่ยออกจากมันลาดมันลาดแล้วออกจากมันลาดแล้ว ฮะมันก็จะไปหาขว ขวหนึ่งของหลอดไฟ นะฮะ ขวหนึ่งของหลอดไฟ ขวใดขวหนึ่งนะฮะบอกว่าจำกัดขวบวกขั้วลบนะฮะเป็นกระแส เอ ซี ไม่มีขั้วบวกขั้วลบ ครับ อีกเส้นหนึ่งของ เอ่อไฟเมนมา เขาจะตรงไปหาหลอดเลย ขวหนึ่งคือกัน คือไปรอแล้ว จะเป็นนิวตรอนที่เหลือนะฮะมารอนะฮะ เป็นนิวตรอนมารอข้างหนึ่งของหลอดไฟของนีออน จากมันหลายก็ไปรอข้างหนึ่งของ หลอดนีออน ส่วน หลอดไฟนี่จะมีอยู่สองขวต่อข้าง จังซี่ฮะ ดังข้างต้น มันจะเหลือข้างละขาของ ของแต่ละข้างหลอดไฟเนี่ยฮะ เหลือข้างหนึ่ง เหลือข้างหนึ่งเสียทั้งพุ่นก็สิเหลืออยู่ข้างหนึ่ง มันจะเป็นสายสตาร์เตอร์ นี่ฮะสายสตาร์เตอร์ นะฮะ นั่นก็ไปเข้าอีกหาสตาร์เตอร์อีกข้างหนึ่งครับ เมื่อเราเปิดไฟเข้ามาแล้วทั้งนิวตรอนทั้งไลน์ สองร้อยยี่สิบโวลต์ เอ ซี นะฮะ เส้นหนึ่งไปล่อตามที่ผมว่าอีกเส้นหนึ่ง ผ่านมาหลาดแล้วไปล่อขา ถามว่าหลอดไฟนี้ทำงานได้อย่างไร พอแต่ไฟสองเส้นเข้ามาแล้ว นิวตรอนก็แล่นผ่านขดลวดของหลอดตัวนั้นนะในหลอดนั้นมันจะเป็นขดลวดยัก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  แล่นมาล่ออยู่ขาหนึ่งของสตาร์เตอร์ ตัวนั้นจากบัลลาดเข้าหันกะสีผ่าน ขดลวดเป็นขดๆน่ะอยู่ในขาหลอด ครับผ่านขดแล้วไป ครบวงจรอยู่ขาสตาร์เตอร์อีกขาหนึ่งของฝั่งของขายึดนะฮะ พอต่อไฟแล่นมาแล้ว มา ครบวงจรกันที่สตาร์เตอร์ สตาร์เตอร์สิเป็นเหมือนเอ่อว่าง่ายๆคือถ้ามันร้อนแล้วมันจะจาก คือครบวงจรแล้วไฟสองเส้นลงมาชนกันเป็นมาฮะ มันก็สิฮ้อนฮ้อนแล้วมันก็สิจาก จากเสร็จปุ๊บมันก็จะมีปฏิกิริยากับสารนีออน ฟลูออเรสเซนต์ในหลอด เกิดการเรืองแสงครับ อันนี้คือมันก็สีสว่างให้เราเห็นแล้วฮะ สตาร์เตอร์ก็สิอยู่ทั้งม่าน สตาร์เตอร์สิทั้งม่านอีกเทื่อนึงก็คือตอน ปิดสวิตช์ พอเปิดสวิตช์อีกเทื่อนึงปุ๊บนะฮะไฟมาครบวงจรตามที่ว่านะฮะครบวงจรแล้วถึงมาโหลดอยู่ ไอ้สตาร์เตอร์สตาร์เตอร์ก็สิทำงานอีกเทื่อนึง สตาร์ทร้อนแล้วจากร้อนแล้วจากร้อนแล้วจาก จนกว่าหลอดนีออนจะติดนะฮะ เกิดความร้อนขึ้นมาเมื่อสิเป็นเรื่องแสง ครับ โอเคครับผม เดี๋ยวเปลี่ยนให้เพิ่นก่อน